ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสู่ผู้สู่คนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง วันนี้ผมเองก็อยู่ บุรีรัมย์ครับพี่น้องอยู่อำเภอห้วยลาดเนาะ ตอนนี้ก็กำลังย่างในหน้างานครับพี่น้อง เบิ่งว่าวเนาะ เราก็มาเบิ่งว่าวด้วยกันครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ตอนนี้ทีมงานว่าวก็กำลังแล่นปล่อยวาวขึ้นนี่ครับพี่น้อง อันนี้ทีมงานบางทีมงานก็กำลังเอาไปเข้าสนามครับพี่น้อง แบกไปเลยได้นี่ ว่าวนี่ ก็ยาวอยู่หลายเมตรอยู่ครับพี่น้อง 4 เมตรกว่าเนาะ เป็นว่าวแอกยักษ์ครับพี่น้อง เอากระเบิงในการเรื่อยๆกับบ่าวซึ่งงานครับผม ตอนนี้กำลังเอาว่าวไป สนามสิปล่อยเนาะบางหลังก็ปล่อยไปแล้วครับพี่น้อง ปล่อยไว้เติบครับพี่น้อง
อุ้ยตกครับโอ้โห
ปล่อยเอาปล่อยเอาแต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยมีลมคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ
เอาทำไมหางมันมาอยู่ฝั่งอีกข้างหนึ่งทั้งหมดเลยล่ะ
ลมบ่ค่อยมีเนาะปานใดเนาะ
<laughs>
เบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวซึกันครับผม
โอ้ เอียงซ้ายปุ๊บหางมาอยู่รวมกันหมดเลย
วันนี้อยู่อำเภอห้วยลาดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง
โอ้ รอบกับเตี้ยเนี่ยดี
เบิ่งว่าวคือเก่าคือเดิมเนาะ ตอนนี้ขึ้นอยู่ในท้องฟ้าอยู่หลังหนึ่งครับพี่น้อง
น้องๆนะครับวิ่งว่าวนะครับอย่าเพิ่งวิ่งว่าวเล่นนะครับอย่าเพิ่งเรียกว่าเล่นนะครับต้องขอ ไปออกนอกสนามแป๊บหนึ่งนะครับ
แต่ว่าบ่ค่อยมีลมปานใดครับพี่น้องก็พอได้เบิ่งอยู่ครับ
เรากำลังแข่งขันว่าวอยู่นะครับ
ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะ
พร้อมนะครับ
ตอนนี้ทีมงานก็กำลังหามไป
พร้อมขึ้นเลยครับ
สนามสิไปปล่อยครับพี่น้อง
ขึ้นไปแล้วครับลายสีเขียว
บางเมื่อกี้ยังบ่ทันลงเลยครับพี่น้องก็เตรียมพร้อมเนาะ เป็นว่าวแอกยักษ์ครับพี่น้องอยู่ราวๆ14 หลังถึง15 หลังครับพี่น้องประมาณนี้ครับ ถือว่าหลายเติบครับพี่น้อง ว่าว แอกยักษ์ครับพี่น้อง นี่ก็ลงอีกแล้วครับพี่น้องนี่ ทั้งปล่อยทั้งขึ้นทั้งลงครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่ค่อยมีลมเนาะ
มีหลาย
มันบ่อยู่ลม ส่วนว่าวน้อยก็คือสิฮอดอยู่ประมาณ20 หลังครับพี่น้อง ว่าว2 เมตรกว่าๆเนาะก็คือสิฮอดอยู่20 หลังเนาะ ถือว่าว่าวก็หลายเติบครับพี่น้องมื้อนี้ ส่วนว่าวใหญ่ก็14 หลังถึง15 หลังครับพี่น้องตามเพิ่นประกาศเนาะ
หางข้างหนึ่ง
แล้วก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวซึ่งกันครับผม
เป็นลงไม่ได้ก็ต้องลุกให้กับ
หลังนี้ขึ้นสูงคักเลย
ผู้ส่ง
ดีครับพี่น้อง
อีกข้างหนึ่ง
ผมถ่ายแถบบ่ทันเลย ทั้งปล่อยทั้งลงครับพี่น้องโอ้หันกล่องบ่ทันครับพี่น้องก็เบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะ
อีกท่านหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งครับหมายเลข ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วน่าจะเป็นลมบนนะครับดูท่าทาง
หลังนั้นยังอยู่ตรงป่าอยู่ครับพี่น้องหลังนี้ขึ้นอีกแล้วครับ
หางขึ้นครบ
โอ้แน่นอนเลย เป็นบุญ
โอ้สวยงามครับสวยงาม
งาน ว่าวครับพี่น้อง
ว่าวแอกยักษ์บุรีรัมย์ของเรานะครับจากบ้านโคกเจริญ
เป็นประเพณีเนาะ
คุณพันตรี
เพิ่นจัดงานว่าว
ผู้ชาย ผู้ใหญ่
ประเพณี
กร
เฮ็ดแบบโบราณโบราณเนาะครับพี่น้องแบบแต่เก่าแต่แก่เนาะ งานว่าวเพื่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเฮาเบิ่ง
มีลมพัดตรงนี้สักนิดหนึ่งวิ่งไปนิดหนึ่ง
ให้เห็นต่อไปครับพี่น้อง
นะครับ วิ่งดูความ
หาเบิ่งได้ยากครับงานว่าวหรือว่าวตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็หาเบิ่งยาก
เท่ของว่าวนะครับ
มันบ่คือสมัยแต่ก่อนเนาะแต่ละบ้านปล่อยเกือบทุกบ้านแต่เดี๋ยวนี้ หาเบิ่งได้ยากครับ เบิ่งนำกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาบุรีรัมย์
ที่การออนไมที่ตอบ
อำเภอห้วยราช
ลาย active
มางานว่าว ครับพี่น้องเพิ่นจัดเป็นงานประเพณี ประจำปีเนาะ ของบุรีรัมย์ครับพี่น้องผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาเบิ่งในเพิ่นครับพี่น้องก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ เพื่อลูกหลานของเฮาสิอยากเบิ่ง
พูดครับพูดโอเคมาแล้วการ
ว่าวเนาะ
front fill คู่นี้ครับ
บางเทื่อเฮาเองเบิ่งแต่ในข้างถนนแต่ว่าวน้อยเนาะ
เนี่ย ไปนี้เลย คือเบสมันจะโหดอก
ตัวนี้มันว่าวใหญ่ครับพี่น้อง
ทะลุออกมาแล้วนะ
ว่าว4เมตรขึ้น
ด้วยครับ ที่ front fill ข้างหน้าเนี่ยครับโหหนักเลย
เกือบถึง 5 เมตรครับพี่น้องบางหลังเนาะ ว่าวน้อยก็2เมตรกว่าเกือบฮอด3เมตรก็มีครับพี่น้อง4เมตรก็มีครับแล้วแต่ขนาดแต่ละบุคคลเพิ่นเฮ็ดมาเนาะ
Front fill ไม่ใช่มา
เลยระบุบ่ได้ครับพี่น้องเฮ็ดใหญ่บ่ส่ำกันเท่าใดครับพี่น้อง
พี่ front fill ไว้เนี่ย active คู่เนี่ย นั่นแหละ
แล้วแต่ฝีมือช่างเนาะตอนนี้ก็ลงอีกแล้วครับหลังหนึ่งครับ
มันแบบ
มื้อนี้บ่ค่อยมีลมปานใดครับพี่น้อง
ตอนนี้หายไปแล้ว
พอได้เบิ่งอยู่
เมื่อกี้แบบเบสมันแบบโอ้ดอกแบบ
ถือว่าคนก็หลายเติบครับพี่น้อง เป็นงานประจำปีเป็นงานประเพณีเพิ่นเนาะ งานประเพณีงานว่าวปล่อยขึ้นนี่แหละครับหลังหนึ่งครับหลังหนึ่งลงกับปล่อยขึ้นอีกหลังหนึ่งนะครับพี่น้องบางเทื่อ ก็บ่ทันได้ลงซ้ำปล่อยขึ้นจ้อยครับพี่น้องก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆเนาะ ทีมงานแล่นอย่างคักเลยพี่น้องเพราะว่าว่าวมันใหญ่แฮงต้องใช้กำลังหลายเติบเด้นี่ คนแล่นเป็น10พุ่นเด้ครับพี่น้อง คนแล่นว่าวเป็น10พุ่นเด้ จึงสิดึงขึ้นครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานหน่อยเด้อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผมมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในท้องฟ้าอยู่เนาะพอได้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าลมก็บ่ปานใดเนาะแต่เบิ่งแต่หลังนี่ติดลมบ่ครับพี่น้อง ก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆเนาะ ติดลมบ่เนาะหลังนี้ครับพี่น้องครับ พอได้เบิ่งโดนๆเนี่ย ส่ายไปส่ายมาเนาะ เบิ่งนำกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมเองก็มาเฮ็ดคลิปว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานล่ะครับ หาเบิ่งได้ยากครับพี่น้องว่าวสมัยซุมื้อ อันบ่มีงานประเพณีจั่งซี้คือสิบ่ได้เบิ่งดอกผมว่าอยู่บ้านผมบ่มีคนเฮ็ดเดี๋ยวนี้ ผมเองก็เลยได้ยินข่าวก็ต้องมาครับพี่น้องผมเองก็เบิ่งในเฟซใน LINE แหล้วครับพี่น้อง รู้ข่าวก็มาครับ หลังนี้ก็ขึ้นโดนเติบครับพี่น้อง เบิ่งนำกันเรื่อยๆ เนาะ ครับ พี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานแหน่เด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะ ผมเองก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมบ่าวเชียงคานครับผม และติดตามบ่าวเชียงคาน บ่าวเชียงคานเองก็บ่มีหยังเนาะ มีแต่คำว่าขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ